ครับก็ จะพาเพื่อนๆมาดู พื้นที่ในเล้าไก่ของผมนะครับว่า ปลูกอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนผมก็จะ ลงต้นมะนาวไร้เมล็ดไว้รอบเล้าไก่เลยนะครับ ว่าในอีกอนาคตก็จะกลายเป็น ร่มให้เล้าให้ไก่ด้วยนะครับ ข้อดีของการ ลง ต้นมะนาวก็หนึ่งละไก่ไม่กินครับ แต่ลงแรกๆก็เขาก็จะมาจิก เฮ้ยมาจิกสงสัยว่าเป็นต้นอะไรกินได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่พอลงไปนานๆแล้วก็เขาก็จะไม่ไม่จิกครับ เขาก็จะดูแลหนอนและต้นมะนาวก็จะได้ปุ๋ยจากขี้ไก่ด้วยนะครับ นี่ก็คือต้นที่สอง อ่า นี่ก็เป็นผมก็เอาต้นแก้วมังกร มาปลูกใส่ต้นแคแคบ้านนะครับ ให้เขาเลื้อย ขึ้นไปด้านบน แล้วก็จะมีต้น ชมพู่ ทับทิมจันทร์นะครับ ก็ปลูกไว้อนาคตก็จะเป็นร่มเหมือนเหมือนกันครับ ตัวนี้จะเป็นต้นแคเก่า ที่ผมได้ล้อม เอาไว้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นพื้นที่สามสิบเมตรนะครับเอ่อเหมือนที่ผมได้ลงไปนะครับว่าตะข่ายสามสิบเมตรนะครับด้านนอกก็จะเป็นพืชผัก พริกกับ ต้นพริกกับต้นมะเขือ ตามปกติเลย นะครับ มาเดินต่อไป ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยผม เคยเอามาปลูกแล้วมันไม่ work นะครับ แต่ว่ากล้วยบ้านเรากล้วยเอ่อ กล้วยน้ำว้า เขาก็จะไม่กินไก่ก็จะไม่กินถ้าแต่ถ้าเอากล้วยหอมมามาปลูกนะ ผมว่า ยังไงก็ไม่โตเพราะว่าเป็นของชอบของเขาเลยนะครับ ไปเรื่อยๆตรงนี้ก็ เป็นต้นมะนาว ล้อม รอบสวนรอบเอ่อรอบ เล้าไก่พาเพื่อนๆเดินดูรอบๆสวนครับ ก็เล้าไก่ค่อนข้างจะกว้างนะ ไก่ก็จะมีพื้นที่ให้ เดินเล่น นี่ก็เป็นเศษ ผักเศษหญ้าผมก็ทิ้งมาให้เขาจิกกินครับ ด้านนอกก็จะเป็นสวนกล้วยหอม ก็จะเป็นกล้วยหอม นี่ครับผมเอา กล้วยหอมมาปลูกในเล้าไก่ สภาพก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เขาก็จะจิกกินใบ สรุปแล้ว การปลูกมะนาวไว้ใน เล้าไก่ ก็ถือว่าเป็นการได้ประโยชน์ร่วมกัน ในแบบสองต่อ ก็ถือว่าการได้ประโยชน์แบบ three in one นะครับ ไก่ก็จะได้มีร่ม ร่มเงาไว้อยู่ แล้ว มะนาว เราก็จะได้ ปุ๋ย จากขี้ไก่ ไก่เนี่ย เขาก็จะ มา คุ้ยเขี่ยที่รากต้นมะนาวก็จะทำให้ มะนาวสวยงาม ไม่ต้องพรวนดิน